ค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำ random นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถตัดสินใครได้เนาะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำการพยากรณ์พี่ไพ่อยากบอกอะไรกับคนที่เข้ามาพบมาเห็นนะคะ ในวันนี้เนาะพี่ไพ่อยากสื่อสาร อยากบอก อยากเตือนอยากช่วยไกด์อะไรให้กับคุณนะสำหรับคนที่เข้ามาเห็นคลิปของพี่นุ้ยในวันนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขอพี่ไพ่ช่วยบอกนะคะ ช่วยเปิดทุกสิ่งทุกอย่างช่วยไขปัญหาในการแนะนำผู้คนที่เข้ามาดูคลิปของพี่หมอในวันนี้ มาเจอคลิปของพี่หมอในวันนี้ พี่ไพ่อยากสื่อสารและอยากบอกอะไรกับคนที่เข้ามาเห็นนะคะ ขอพี่ไพ่ช่วยสื่อสารช่วยบอกช่วยเป็นไกด์นำทาง สิ่งไหนดีไม่ดีนะคะ ต้องระมัดระวังหรือสิ่งไหนที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ พี่ไพ่ก็จะบอกออกมาผ่านทางไพ่และพี่นุ้ยจะเป็นคนกลางช่วยอ่านให้นะคะ ใบแรกขึ้นมา10เหรียญเลยทุกคน10เหรียญขึ้นมานะคะ พี่ไพ่บอกว่าคนที่เข้ามาพบมาเห็นมาเจอคลิปพี่หมอในวันนี้นะคะ ดวงการเงินของคุณกำลังจะเปิดแล้วนะ ดวงการเงินของคุณกำลังจะเปิดนะคะ10เหรียญหรือคนที่กำลังมองหาที่อยากซื้อที่อยากซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะ อยากซื้อทรัพย์สิน หรือบางคนอยากขายที่นะคะ อยากขายรถ หรืออยากขาย อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ของเราชิ้นใหญ่ๆ คุณจะได้ขาย และบางคนอยากจะซื้อจะได้ซื้อนะคะ ช่วงนี้การเงินของคุณเปิดดวงคุณเปิดในเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคุณมั่นคง คนที่กำลังรอคอยเกี่ยวกับ การเงินนะคะ คุณจะได้รับในเรื่องการเงินนะ เป็นข่าวดีนะคะ ใบแรกขึ้นมาเลยนะคะ10เหรียญนะคะ คุณจะได้รับในสิ่งที่ดีๆนะคะ การเงินดวงการเงินของคุณกำลังจะเปิดนะสำหรับคนที่เข้ามาพบมาเห็นมาเจอคลิปพี่นุ้ยในวันนี้นะคะ10เหรียญขึ้นมานะคะไพ่ Family ไพ่ครอบครัว คุณกำลังจะได้ รับในสิ่งที่คุณรอคอยนะคะเนาะไพ่ใบนี้นะคะ Ten of Pentacles ขึ้นมา คุณจะได้ดวงการเงินคุณเปิดแน่นอนนะคะ สิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณกำลังรอแต่ตาม มันต้องเป็น ตาม ทุกคนนะมันจะได้ไม่เท่ากันนะคะ ต้องพี่หมอต้องบอกนะ ทุกคนจะได้ไม่เท่ากันนะ10เหรียญก็จริง10เหรียญเป็นเงินใหญ่สำหรับคนที่ค้าขาย ขายที่ขายทาง ขายบ้านขายรถ คุณจะได้ในตามที่คุณต้องการนะคะ และใครต้องการจะซื้อคุณจะได้ซื้อนะคะ แต่ถ้าใครรอเงินรออะไรอย่างเงี้ย มันต้องตาม step ตามเลเวลของแต่ละคนนะ ได้ไม่เท่ากันนะคะ แต่ดวงการเงินของคุณเปิดแน่นอน พี่ไพ่ช่วยบอกแล้วนะคะ พี่ไพ่แนะนำแล้วบอกแล้วว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ Ten of Pentacles ขึ้นมาก็หมายถึง10เหรียญ10เหรียญเป็นเงินใหญ่ แต่ว่าใหญ่ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ พี่หมอต้องบอกนะคะ ไพ่ใบต่อมา เห็นไหม8ดาบดาบล้อมรอบ อุปสรรคปัญหาของคุณที่คุณเจอมันกำลังจะเปิดมันกำลังจะคลี่คลายนะคะบางคนเนาะเจออุปสรรคในเรื่องการเงินหรือมีหนี้สินนะคะหรือเกี่ยวกับสุขภาพนะคะคุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลือนะคะจากครอบครัวจากคนมีเงินจาก อาจจะเป็นสถาบันการเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณที่บางคนที่มีหนี้สินหรือต้องการกู้ธนาคารหรือต้องการสินเชื่อกู้สินเชื่ออะไรแบบนี้คุณจะได้รับการอนุมัตินะคะ10เหรียญขึ้นมานะคะคุณจะได้รับการอนุมัติได้การตอบรับจะได้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยมันจะคลี่คลายนะคะในเรื่องสถาบันการเงินหรือหนี้สินสิ่งต่างนะคะคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีจะได้รับการอนุมัตินะคะและบางคนนะที่สัญญาใกล้ขาดหรือต้องการจะต่อสัญญาเดี๋ยวคุณจะได้ต่อสัญญานะคะในช่วงนี้นะสุขภาพของคุณ ถ้า8ดาบขึ้นมาให้ระมัดระวังเกี่ยวกับตาพร่ามัวหรือกระดูกแขนขา มีเกณฑ์ปวดได้อะไรได้นะตามกระดูกตามตาหรือช่องท้องนะคะคุณมีเกณฑ์ปวดได้แต่คุณก็จะมีเกณฑ์รักษาและมีเกณฑ์ที่หายดีนะคะเนาะพี่ไพ่อยากบอกอะไรอีกนะ ไพ่ไม้เท้าขึ้นมานะคะไพ่ไม้เท้าขึ้นมา8ไม้เท้าคุณอาจจะได้รับเงินนะคะจากการทำงานหลายๆสิ่งหลายอย่างคุณทำงานสากกระเบือยันเรือรบคุณทำงานมากกว่า1อย่างคุณเป็นคนที่ขยัน8ไม้เท้ามีงานเสริมได้นะอาจจะมีงานเสริมเข้ามาให้คุณทำและคุณทำงานคุณจะคุ้มค่านะการเงินของคุณจะดีได้ผลตอบรับที่ดีนะคะเพราะคุณมีไพ่ไม้เท้าขึ้น8ใบ8ไม้เท้านะคะการงานของคุณเดินหน้ารุ่งโรจน์คุณอาจจะทำงานมากกว่า1อย่างคุณเป็นคนขยันอาจมีงานพิเศษเข้ามานะคะในช่วงนี้นะคะให้คุณให้เตรียมตัวรับมือไว้นะคะคุณจะได้ทำงานหลายอย่างตามที่คุณมุ่งหวังไว้นะคะการงานของคุณใครที่กำลังจะเปิดธุรกิจการขยายขยับขยายการงานคุณจะได้ขยับขยายในช่วงนี้นะคะและคุณคนที่ทำงานหลายสิ่งหลายอย่างผลตอบรับของคุณจะได้เงินเต็มราคาคุณจะได้เงินแบบน่าพึงพอใจนะคะเนาะ นะคะมีอะไรอีกไหมที่พี่ไพ่อยากบอกนะคะ บางคนนะที่ดูคลิปพี่หมอในวันนี้นะคะคุณมีโปรเจกต์เยอะนะ7ถ้วยขึ้นมามีโปรเจกต์จินตนาการนะคะคุณมีความเพ้อฝันคุณมีจินตนาการ เป็นคนที่มีโปรเจกต์เยอะในหัวของคุณนะคิดทำนู่นทำนี่นะคะคุณจะได้ทำนะในช่วงนี้นะมันเป็นความหมายที่ดีการเงินจะเปิดการเงินจะเปิดโชคลาภจะเปิดชะตาจะเปิดนะคะเปิดในเรื่องที่ดีเห็นไหมก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีอุปสรรคอยู่นะเห็นไหมอุปสรรคคือคุณอาจจะ มีเรื่องอะไรให้ต้องคิดหรือหาทางออกไม่ได้นะแต่ในช่วงนี้คุณกำลังที่จะเปิดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างดวงคุณจะเปิดนะคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการนะคะไม่ว่าจะติดขัดในเรื่องใดหรือคุณมีโปรเจกต์จินตนาการอะไรคุณสามารถที่จะทำได้ในช่วงนี้นะคะเพราะว่าดวงการเงินของคุณเปิดอยู่แล้วใบแรกก็บอกแล้วว่าออกมาดีนะคะ10เหรียญขึ้นมาเป็นใบแรกนะคะดวงการเงินคุณเปิดแน่นอนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเปิดแน่นอนนะคะ จะได้รับการติดต่อนะคะเข้ามาในทางที่ดีนะคะคนที่ อยากเสี่ยงโชคนะคะในช่วงนี้เนาะทะเบียนบ้านเลขบ้านเลขทะเบียนบ้านให้โชคนะคะ10เหรียญขึ้นมานะคะ7ถ้วยอาจมาทางด้านความฝันก็ได้นะคะเนาะ นะคะ ขอพี่ไพ่ช่วยบอกอีกเนาะ The Hangman นะคะถึงบอกแล้วว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะมีเกณฑ์ที่ทำให้คุณฝืดเคืองในเรื่องการเงินหรือสถาบันการเงินนะคะหรือคุณยื่นอนุมัติยื่นเรื่องกู้สถาบันการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงที่คุณรอคอยมาเนี่ยนะคะช่วงนี้คุณจะได้รับการอนุมัตินะจากที่คุณรอคอยมานานนะหรือบางคนมีเกณฑ์เกี่ยวกับ เกณฑ์ หนี้ธนาคารหรือมีเกณฑ์ต้องใช้หนี้ธนาคารหรือมีอะไรที่มันทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินหรือทำให้คุณต้องมีความทุกข์วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินหรือเงินทองไม่พอใช้หรือเรื่องด้านสุขภาพคุณจะได้การตอบรับที่ดีและคุณจะมีทางที่ดีคอย คลี่คลายปัญหาให้คุณนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปิดแล้วดวงคุณเปิดชะตาคุณเปิดทุกสิ่งทุกอย่างคุณเปิดแล้วนะคะเนาะเห็นไหมนะคะบางคนรอเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะหรือกู้หนี้ยืมสิน หรือเกี่ยวกับ การรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณจะได้รับการตอบรับนะคะ The Hangman ขึ้นมาเนาะสุขภาพช่วงนี้นะคะ ก็ให้คุณระมัดระวังอย่างที่พี่หมอบอกแต่มันจะหายนะคะจะเป็นไปในทางที่ดีเนาะนะคะ ขออีกนะคะ เนี่ยเห็นไหมคุณเดินทางคุณจะได้เงินเห็นไหมคะคุณเดินทางคุณจะได้เงินหรือคนต้องการที่จะซื้อรถเดี๋ยวคุณจะได้รถนะคะคุณมีหลายคนบางคนอาจจะอยากได้รถในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์จะได้รถนะคะหรือบางคนอยากซื้อที่เห็นไหมคุณจะได้ที่นะคะเดินทางคุณอาจจะได้เงินนะคะติดต่อเรื่องการงานเจรจาหรืออะไรก็สิ่งต่างคุณจะได้นะคะในช่วงนี้เนาะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายเนาะนะคะ พี่ไพ่อยากบอกอะไรอีกเดี๋ยวจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณนะคะไม่ว่าจะทางด้านไหนก็แล้วแต่นะ บางคนอาจมีเกณฑ์ตกงานรองานนะคะคุณจะมีดวงผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคุณนะคะจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาช่วยเหลือคุณนะดวงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะเนาะและคุณก็เป็นคนที่อุปถัมภ์คนอื่นด้วยนะคะมักมีดวงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณไปทางไหนมักจะ ตอนนี้ดวงคุณเปิดทำอะไรมันก็รุ่งทำอะไรมันก็ดีนะคะ เดี๋ยวขออีกนะคะแต่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจออะไรมาเยอะแหละนะคะสิ่งที่คุณรอคอยหนี้สินสุขภาพไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะที่คุณรอคอยเดี๋ยวมันจะเปิดนะคะดวงมันจะเปิดเนาะเป็น10เหรียญขึ้นมา นะคะเนี่ยผลตอบรับที่ดีเห็นไหมใบสุดท้ายคือผลตอบรับที่ดี2ถ้วยคนมิตรภาพยื่นสิ่งที่ดีให้กันเห็นไหมคะบางครั้งนะคะคุณรอคอยอะไรเนี่ยคุณจะได้เห็นไหมสิ่งที่ดีจะตอบรับคุณนะคะ2ถ้วยขึ้นมาคนโสดจะได้พบรักในช่วงนี้นะต้องบอกว่าคนโสดจะได้พบรักในช่วงนี้นะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปด้วยดีนะคะ2ถ้วยขึ้นมาเนาะเป็นคนที่ยื่นความ ความรักความเมตตาหรือสิ่งต่างนะคะ เพื่อนช่วยเพื่อน หรือคนรักช่วยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นคน อื่นช่วยเราก็ได้นะในสิ่งที่ดีๆนะคะ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรก็ได้ หรือในช่วงนี้ใครที่กำลังมองหาความรักนะคะ เดี๋ยวจะเจอคนรู้ใจนะในช่วงนี้นะคะสองถ้วยขึ้นมาเนี่ยเนาะนะคะ ขอปิดท้ายใต้สำรับนะคะ The World ขึ้นมามีเกณฑ์เดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือใครรอคอยสิ่งต่างจากต่างประเทศจะได้รับการตอบรับนะคะ หรือจะเป็นคนรักคู่ครองอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเป็นไปได้นะ เดี๋ยวจะได้รับข่าวในช่วงนี้นะคะ ใครรอคอยสิ่งไหน คุณกำลังจะประสบความสำเร็จ The World มีการเดินทางนะคะ เดินทางไปในทางที่ดี บอกเลยว่าใครที่เข้ามาดูนะมีโชคนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคนะ อาจจะมีโชคนะ พี่หมอต้องบอกว่าอาจจะมีโชคนะคะ ดวงการเงินเปิด การงานเปิด สุขภาพคุณจะดีขึ้นนะคะ สถาบันการเงิน หรือสิ่งต่างที่คุณรอคอยการอนุมัติคุณจะได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ พี่ไพ่ได้บอกมาหมดแล้วเนาะนะคะต้องขอบคุณพี่ไพ่นะคะ ที่ช่วยบอกช่วยแนะนำช่วยเป็นไกด์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะวันนี้ยังไงแล้วนะคะ ใครที่พลังงานตรงยังไงให้กดรับเอาไว้ ใครที่ไม่ชอบยังไงเลื่อนผ่านได้นะคะ เพราะไพ่เขามีพลังงานขลังของเขาอยู่แล้ว เรามีความศรัทธาและความเชื่อมั่นสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณจริงนะคะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอต้องจบไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ